สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเหลี่ยมพามาเล่า ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ กองทัพหมวกฟางที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือกลุ่มที่อุทิศตัวอยู่ใต้บัญชาการของลูฟี่ สละตัวเองเป็นกองทัพให้กับกลุ่มหมวกฟาง และไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลก ขอเพียงลูฟี่ออกคำสั่ง พวกเขาก็จะมาในทันที เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในเดรสโรซาหลังจากที่ลูฟี่เข้ามาช่วยเหลือประเทศนี้ จนสามารถเอาชนะการปกครองอันชั่วร้ายของดองกี้โฮเต้โดฟลามิงโกได้สำเร็จ คนกลุ่มหนึ่งที่รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของลูฟี่มาโดยตลอดก็รู้สึกศรัทธา ดึงดันจะขอติดตามเป็นลูกน้องกลุ่มหมวกฟางให้ได้ แต่ด้วยนิสัยที่รักอิสระของลูฟี่ เขาไม่ชอบมีลูกน้อง ไม่ชอบออกคำสั่งใคร จึงปฏิเสธโดยทันที อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ถือวิสาสะดื่มเหล้าสาบานกันเอง พร้อมปฏิญาณว่าจะเป็นกองกำลังรบ เป็นดาบ เป็นโล่ เป็นแขน และเป็นขาให้กับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง และจะทำตามคำสั่งของลูฟี่ทุกเมื่อ คนกลุ่มนี้เรียกตัวเองว่ากองทัพหมวกฟาง โดยแบ่งออกเป็นหน่วยย่อยทั้งหมด เจ็ด หน่วย หน่วยที่ หนึ่ง นำโดยคาวินดิส นักดาบฝีมือเยี่ยม กัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดแสนงาม เจ้าของค่าหัว สามร้อยสามสิบ ล้านเบลี มีเรือรบหนึ่งลำ และมีสมาชิกในสังกัดทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คน ค่าหัวของสมาชิกทั้งหมดของหน่วยที่ หนึ่ง คือ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านเบลี หน่วยที่ สอง นำโดยบาโทโลมิโอ กัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดบาโทครับ เจ้าของค่าหัว สองร้อย ล้านเบลี ผู้มีพลังของผลปีศาจบาลิบาลิ หรือผลบาเลีย มีเรือรบทั้งหมด หนึ่ง ลำ และมีสมาชิกในสังกัด ห้าสิบหก คน ค่าหัวของสมาชิกของกลุ่มที่ สอง คือ สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านเบลี หน่วยที่ สาม นำโดยไซหรือดอนไซ ผู้นำรุ่นที่ สิบสาม แห่งกองทัพฮับโปนาวี เขาคือผู้ที่ใช้วิชาคลื่นกระแทกสุดร้ายกาจ ไม่ว่าจะเป็นโล่ชนิดใดก็ไม่สามารถป้องกันได้ เขามีเรือรบทั้งหมด แปด ลำ และมีสมาชิกในสังกัดถึง หนึ่งพัน คน ค่าหัวของสมาชิกทั้งหมดของหน่วยที่ สาม คือ สองร้อยสิบ ล้านเบลี อันนี้น่าจะเป็นค่าหัวของดอนไซคนเดียวนะครับ ไม่รวมดอนจินเจาที่มีค่าหัว ห้าร้อย ล้านเบลีหน่วยที่ สี่ นำโดยฮิเดโอะ นักสู้เผ่าแขนยาว แชมเปี้ยนศึกศิลปะการต่อสู้โลก นักมวยระดับ Triple X และกัปตันกลุ่มโจรสลัดฮิเดโอะ มีเรือรบทั้งหมด หนึ่ง ลำ และมีสมาชิกในสังกัดตอนนี้แค่เพียง สี่ คน ค่าหัวของสมาชิกหน่วยที่ สี่ ยังไม่เปิดเผย หน่วยที่ ห้า นำโดยเลโอ นักสู้เผ่ากล้าหาญแห่งเผ่าภูตจิ๋วทอนทัตตา เขาคือหัวหน้าของกลุ่มนักสู้ทอนตัตตา มีเรือรบ หนึ่ง ลำ และมีสมาชิกในสังกัด สองร้อย คน ค่าหัวของสมาชิกหน่วยที่ ห้า ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับ หน่วยที่ หก นำโดยฮาสลูดิน นักสู้เผ่าคนยักษ์จากเอลบัฟ กัปตันกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์รุ่นใหม่ มีเรือรบทั้งหมด หนึ่ง ลำ และมีสมาชิกในสังกัดตอนนี้แค่เพียง ห้า คน ค่าหัวของสมาชิกของหน่วยที่ หก ก็ยังไม่เปิดเผยเหมือนกันนะครับ หน่วยที่ เจ็ด นำโดยโอลัมบัส ผู้นำกองเรือยอนตามาเรีย กองเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และมีเรือรบทั้งหมด ห้าสิบห้า ลำ พร้อมลูกเรืออีกกว่า สี่พันสามร้อย คน ค่าหัวของสมาชิกของหน่วยที่ เจ็ด คือ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านเบลี น่าจะมีของโอลัมบัสแค่คนเดียวนะครับ กองเรือหมวกฟางรวมทั้งหมดมีกองเรือทั้งหมด หกสิบแปด ลำ และมีสมาชิกทั้งหมด ห้าพันหกร้อย คน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ